สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปทุกบูทุกคนนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับตอนนี้อยู่ระยองครับ นะครับอยู่สะพานซีนะครับนะโอ้ย ครับ แวะตลาดเช้าเลยครับสะพานสี่พลาซ่านะครับ เนื้อซอยจุแซ่บๆนะครับอยู่กับพี่ซ้ายนะครับนะนี่ เอาพี่ลุยเลยเจ้า เอา เฮ็ดกับขวาเฮ็ดยังนะ เครื่องซอยจุมา นี่นะครับเดี๋ยวเขาเบิ่งสูตรเพิ่นนะครับเนาะ ใส่ขี้เพียป่ะบ่ใส่
ใส่ใส่
เอามันเตียง
บ่ใส่ไว้เลยน้อง
มีบอกรู้จอ เอามันเตียงเหรอ
คักนัวๆเลย
เหี้ย เออมึงไม่พาได้บ่
แค่นิดนิด
ข่าวแล้วตาครับ จุจุจุ
นี่เยอะเพื่อนนะครับป๋าแซม มาเยี่ยมมายามนะครับมาเรียนน้ำเริ่มติดล้มแล้วนะเริ่มไม่อยากกลับเลย <laughs> ครับ มาไก่นะครับเริ่มติดลมติดยังแล้วนะครับ
ไม่ใช่หรอ
อันพอดิ
เอาดอก มีน ชุดรถ เมียคาก
บ่ได้คิงเลยแซม
ดมคือแต่เราเนี่ย
เครื่องเคียงเขา คัก
ดมปะเนี่ย
นี่เครื่องเฉพาะกิจนะครับเนี่ยโอ้
เออ
พริกข้าวคั่วมีเบิดเลยเนี่ยดูนะ
ไม่หลายน้ำปลาคนเลย
เครื่องสนามนะครับ ไปได้ไปกันด้วยกันเนี่ยกับตะกร้าเนี่ย
จังเลย
ทีเด็ด
สาวสาว
ไปเดี๋ยว
ให้มึงนั่งเดี๋ยวผมรู้ไหม
ผู้ไปออกไปเฮ็ดงานก็ไปเด้อครับ เสียริ้วนะครับเสียริ้ว
บอกไป
<laughs> เสียริ้วเฮ็ดงาน
ไอ้วะ
น่าได้ออกรถแล้วออกล้าแล้วครับกำลังเก็บ
หาได้ดิ
โอ้ยไงไฟเนี่ย
เงินเก็บทองอยู่นะครับ
เบียร์
บอกไป
วิ
โอ้ยไปล้าง ไปล้างอีกแซมแซมแซมเอาไปล้างน้ำ
ครับเธอ
ปอนบ่ช่วงเหรอ
พัก
เมาอยู่
ไหวขับดูนี่
ยืน หายใจ ตรงนี้
อยู่ตัวเลยเหรอ
โอ้ ไม่กดก็มาขายบนแต่สาวเลยเนาะโอ้ย ครับไม่ได้สาวครับ
ลุงลุง
ไอ้
จุกันจุกันนี่
ใส่จูน้ำครับ
มาจุกันจุกันจ่ากันเจ้า
โอ้ย4 คูณ 4ตัวเดียว
ครับยาวไปเลยสนะ
ไป
<laughs> ไม่กดกันเหนียว <laughs> เอา
ลีลาเดียวตัว
ว่ากูแท่งเขาได้ล่ะ
มันจะครึ่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอามึงด่า
คนเห็นงานเนาะ
หาเขามากินก่อนก็ได้เดี๋ยว
ฮะ
แต่ ไอ้กู เอาเทียน
เอาใกล้มึงไหนแท้
ตัวจริงกู
จูจูไปน้องแซ่บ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 ไปน้อง
นะบรรยากาศได้เศร้าเลยครับ
ตัว ไอ้ดักมันไม่ได้เกิดแล้วกูจะตายมึงมามี
โอ้
เนาะ
สองยก
ตายมาได้เพียง
กินมาได้พี่
อยู่พี่ซ้ายนะครับนะ
เข้มอยู่
เอาเออเนี่ย
จะได้ออกยูทูบแล้วลูกเบี้ย
จัดพี่น้องจัดนะ
ดีดี มึงได้ไปกินมั้ยเนี่ย
แล้วกระเป๋าไปไหน
ดีดี
สองคนคนละหลัก่เนาะ
นี ครับ
ตาไปนะ
ขาดอะไรตัว
เศร้าแล้วพยานความตื่นเลยกู
ขาดไม่ได้ ขาดจะล่วงมันเลย
อย่างนึง
บรรยากาศนะครับ
งานไปซื้อ
คันผู้ใดเบิ่งว่า
ทำงานก็ออกได้คือกัน
คันบ่ เบิ่งว่าบ่สุภาพก็บ่ต้องเบิ่งนะครับเนาะ เว้ากันแบบตรงๆเลยนะครับเนาะ
ไม่เอาของอ่ะ
อย่าโน่น
เอ๊ะ โอ้แพ้ว่ะ
โอ้ แท้ดีแท้ของป๋าแซม
พัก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 ก็มีเด้อ
นี่แตงมะละ
มาละมาละ
กัดกรอบๆยังไงเนาะ
ดูอ่ะ
นั่นน่ะ
แพ้ด้วยมึงไงมึงไม่ได้กินหรอกข้าวไปเพิ่นเหรอ
เฮ้ย
เรียนอยู่เด็
ครับ
อยู่ต่อที่เด็
โอ้หยุดตัว
โบได้สาวคนนั้น
เนื้องามๆเลยตลาดเช้านะครับโอ้
คอยไว้
มีดเสียเสียมือเขา
ผม
ผมครับ
บุญเนี่ย
มาเลยเลยผมตายไปแล้วเนี่ย
บุญ
โอ้มาลากินนกมา
ไปด้วยวัว
เลิกผมมันอยู่เนี่ย
วัว หรือว่าขี่แล้วเอาเลยวัว
พักพักพัก
เออ
เดี๋ยวมึงเอาเส้นป่าเลยเส้นบอกดิ
วัว วัว
เนี่ยเอาเส้นป่าไป
เสียมันสวง
วัว
เออ
ไปทั่ว
ผมคือนี่หนักไปหน่อยนะครับเนาะ
เรื่องกูแล้วกูนี้กูอ่ะ
ไปบีให้งานกัน
ปางงางเอ้า ไปเห็นงานกันไปเด้อครับนะ เพื่ออนาคตครับ
กลับเด้อกลับเด้อ
โอ้ไป
ยัง
มึงสวยสะอาดแต่
ผมบ่ค่อยมักตับปานใดนะครับ คันผมเน้นแต่เนื้อเด้อ ครับคันตับนี่มันแบบ
ท่านกินชั่วมาหน่อย
มาแล้วเนี่ยนะ
ท่านกินตับชั่ว
อ๋อ
ยังไงเลย
ทำยังไง
มึงแบบ
ไปวัดกันเด้อไปเด้อ
ว่าเสียกว่า
ครับนี่ก่อนจะไปวัดนะครับ
ไปวัดไหน
วัดโซนสี่เดียว
โอ้ยบ่แม่นมันสันหรอกบอกกันนี่
ไปไปไป
วัดจักชั่วโมงหนึงซั่นว่าป๋าแซมอะ
ฮ้อน
ไม่เก็บ
ว่าเฮ็ดบุญนะเฮ็ดบาปมาหลายแล้วซั่น
วัดกันวัดกัน
ล้างมือไหม
ทีละถือพระเยซูที่ไปไม่ได้
เฮ็ดบาปทุกมือไปวัดมือเดียวบ่เป็นหยังดอก
ไปไหนครับ
นับถือพระต่างคำจัง
ไปแจกเลย
อะไรนะ
ผมบ่ล่ะพี่
ดี
เอาทิ้งเลย
ถึงบ้านดิ
เออ
เอาเสียงดังเอ๊ะเขาตื่นกันทั้งซอย
ดีดี
เดี๋ยวทำสีกันมันพาก็หาของเลย
เอาไม่
มื้อนี้วันพระน้อยมื้อบุญพระใหญ่
นั่นไง
มื้อนี้วันพระรักษาหาบูชา
วันนี้พระใหญ่พรุ่งนี้พระน้อย
วันนี้
อำลำ
รู้ไหมว่า
น้องกันว่าพาน้อยพาแย่
กินเหมือนเดิม
วันนี้เป็นวันอะไร
ผมอำลำอย่างดีเลยเนาะ
เฮ้ยกูบุคคอเดี๋ยววะ
เป็นวันที่ เป็น
คอพร้อมนะ
ปีห้า
เปรี้ยวๆนะครับ
ประเดี๋ยว
แซ่น้ำปลา
เอาหน่อยพี่มาหน่อย
พี่จะ
เดี๋ยวนะ
เสียงไปวัด
วันมาค้า
บ้านครับไปวัดนี่
ครับ
ตามข่าวกันเลยย้ำข่าว
โลกสวยไม่ต้องเบิ้งนะครับเนาะ
มันมาหอนดิเขาว่าเหรอ
ไอ้สายพี่เลยไอ้เขามาครับ
มาจัดไป
พี่น้อยทำงานแกงเขียวหวาน
ฝากกันไม่ได้หุ่นน้องด้วย
แกงวะ
ไอ้สายพี่ไม่เลยไอ้สายพี่ไม่
อ๋อ
มือไม่ได้ไปว่าแบบ
พี่น้องแกงเขียวหวานอยู่หลังห้องด้วย
ฝากไปใส่บาตร
ทำนี่แม่แซม ทีเด็ดเลย
อ่ะ
ครับครับครับ
ไปเอาแตงมือตัดมีหน่อยเลย จัดไป
เออ พักนี่ อากาศซาวบรรยากาศย่างดีนะครับโอ้ย บรรยากาศติดเขานะครับเนาะ มาฐานเลยเหรอ
พี่เลยนะน้อง
อ๋อ เอ้ยคำท้า
เก็บแนวห่อหมกมัมมาเก็บแนวหมกมัมมา
แน่ก็ แม่ ไม่เสีย
ไงจะใครเนาะ
ร้องเสมอ
เดี๋ยว สายๆหน่อยพายเบิ้งเขียยางเบิ้งหลายเทียแล้วมันบ่ขึ้นนะครับ
ติดตามครับติดตามครับคนสร้างก็มีคนทำสีอะไร
ดูพี่ชายนะครับตอนนี้ บอนัวหัวมวนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
มาตัวกันไปจะปืนอีกแหละ เอากินไหม
จะมากินเนี่ยดิ
หน้าตายก็งามไหมมึงกินดิบเข้าไป หน้าตายนะ
ยินดี
ว่าหน้าตายก็คือตกรถมึงกินดิบมึงอะ เสียสักเสียกากมึงอะ
พี่ไม่กินดิบ
ผมตามมา
เก็บแนวหมกมัมมาหมกมัมมา
บรรยากาศแต่เช้า
มึงพาไปถอดเสียมาหาของมาเมื่อกี้
นี่ ครับ มันเป็นยังครับ
ยืนหายใจ
มาเลยซื้อมาเลยซื้อ
บอนัวหัวมวนธรรมดาแล้วครับ นี่มาละผม หอมซี
นี่เอาเบียร์ไหม
เครื่องเคียงนะครับเนาะ อากาศ บรรยากาศก็ให้พร้อมนะครับ
ไม่อยากซื้อเจ้าเนี่ย
ครับ
ลูกสาวไปมันแน่สองตอน ยกไปมือของตอนเลย
เดี๋ยวนะครับเนาะอันนี้ก็อำลาพาจากกันนะครับเอาเดี๋ยวให้พี่แทนอำลาพาจากนะครับตอนคำสั่งเลยครับตอนนี้ครับ
ครับผมฝากเฮฟซีน้องๆน้องมานะครับผมไม่รู้ผมไม่ได้เลยนะผมมากินเสื้อ
ครับเอา
กดไลค์ไปได้หลายนะครับผมครับลูกชายแล้วจากลาครับผมครับตัดสวนเลยตัดสวนนะ
มาฐานพี่มาฐาน แก้ว ไม่คุ้มจะป่าแล้ว ไปทายไปเพิ่ง ผมไปนั่งงงไปแล้วรู้จักยังไงรู้จักยังไง ไปก็เป็นเค็มๆก็คือเป็นกลางๆ ไปกลาง เออแค่นี้ ต้มผมต้มผมแบบ มันพอมัน โหใหญ่เนาะ เอากินน้ำจิ้มแล้วก็กินหัวหรอก กินอะไรเลยครับ หายไปดีป่ะ หยอดเลยนะเออ แก้ว